ไปเลยค่ะ เข้าวัดทุ่งเสลี่ยมนะคะ หรือวัดพิพัฒน์มงคลนะคะ
อ้าวไหนวัดทุ่งเสลี่ยมวัดทุ่งเสลี่ยมกับวัด
สวยไหมคะทุกคน นี่
อ้าวแล้วไอ้นั่นกูไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับนกแก้วชาแนลนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ วัดพิพัฒน์มงคลนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนกแก้วจะพาเดินดูนะคะ แต่ละจุดเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ดูความสวยความงามของวัดแห่งนี้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ แม้กระทั่งช่อดอกบัวนะคะ ทุกคนยังสวยเลยนะคะ นี่นะคะ วัดนี้มีความสวยสดงดงามเป็นอีกหนึ่งวัดเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ อยู่ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยงนะคะ สวยงามมากๆเลย นะคะนี่ อันนี้ทางออกนะคะนี่ โบสถ์ที่นี่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่สวยงาม นะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะนี่ ไป ตามนกแก้วเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่มีความสวยสดงดงามนี่ไปเลยค่ะ ดูรอบวัดกันเลยทีเดียวนะวันนี้ ไปค่ะ ดูกันยาวๆไปเลย แต่ละจุดละจุดนะคะ เดี๋ยวจะพาไปจุดสำคัญสำคัญนะคะ ทุกคนสวยๆกันทั้งนั้นเลย นี่นะคะ อันนี้คือตัวของวัดเลยนะคะนี่ นี่ นี่ อันนี้หลวงพ่อทองทิพย์นะคะนี่ นี่หลวงพ่อทองทิพย์นะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะพามาไหว้นะคะ ตอนนี้ดูวัดไปก่อน ค่ะดูความสวยความงามของวัดกันนะคะ นี่ไปเลยจ้า นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะทุกคนที่นี่นะคะ จะมีความสวยสดงดงามมากๆเลย ไปค่ะเดี๋ยวจะพาชมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหอนะคะหอระฆังหรือหออะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ นี่นะคะตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะนี่ นี่ นะคะนี่ นี่อันนี้หลวงพ่อวิหารหลวงพ่อเงินเหลือนะคะอันนั้นสมเด็จองค์ปฐมนะคะนี่มหาสารพุทธภาพนะคะ อันนู้นนะคะหนูจุดเด่นอยู่ที่นู่นนะคะเนี่ย แล้วก็จะมีทีมรถนะคะนี่มานะคะให้หลวงพ่อเจิมรถหรือมั้ง นะคะ อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวนกแก้วจะพาขึ้นไปดูนะคะวิหารนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะนี่ วิหารนะคะนี่ หลวงพ่อทองคำนะคะนี่วิหารหลวงพ่อทองคำนะคะ นี่ นี่นะคะไปค่ะเข้าข้างในกันนะคะนี่ เดี๋ยวจะพาเข้าข้างในนะคะนี่เข้าข้างในกันว่าจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหนนะคะไปเลยนะคะ ข้างในนี้นะคะ ไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ นี่นะคะนี่ นี่ อันนี้เข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ นะคะนี่ นี่ นี่นะคะนี่ อันนี้ก็จะมีพระพุทธรูปอยู่สี่ทิศนะคะนี่ ออกตกใต้เหนือนะคะนี่ นะคะหลวงพ่อนะคะนี่ ก็จะเป็นข้างในก็เป็นประมาณนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นกแก้วมาที่นี่เป็นครั้งที่4แล้วนะคะนี่ นะคะสวยงามสวยงามทุกคน นี่ ในหมดทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่แต่ละด้านนะคะเมื่อกี้ทางทิศตะวันออกอันนี้ก็ทางทิศใต้นะคะ นี่ ทางทิศใต้ เดี๋ยวนกแก้วจะพาเข้าไปไหว้หลวงพ่อทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่อยู่ข้างในนู้นนะคะ นี่อันนี้ทางทิศตะวันตกนะคะ นี่
อะไรตก
อันนี้ก็เป็นทางทิศเหนือนะคะนี่สี่ทิศพอดีเลยนะคะ ที่นี่มีความสวยสดงดงามมากๆไปค่ะ เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะ นี่นะคะสวยงามไหมคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยสดงดงามมากๆอันนี้เฉพาะในวิหารแห่งนี้นะคะ นี่ทุกคน สวยงามไหมคะ นี่ ไปค่ะตามนกแก้วไปวิหารหลวงพ่อทันใจกันค่ะไปเลยอันนี้ก็เป็นวิหารหลวงพ่อทันใจนะคะไปค่ะทุกคนไปไหว้หลวงพ่อทันใจกัน เดี๋ยวนกแก้วจะพาไปเที่ยว พาไป หลวงพ่อทองคำนะคะแต่ก่อนอื่นเข้าไหว้หลวงพ่อทันใจกันก่อนนะจ๊ะ นี่ อันนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อทันใจนะคะทุกคน นี่ นี่นะคะ หลวงพ่อทันใจก็จะอยู่ข้างบนนู้นนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน
ถ่ายทุกที่
นี่นะคะพอเราขึ้นมาวิหารหลวงพ่อทันใจนะคะแล้วก็มองไปข้างล่างนะคะมีความสวยสดงดงามมากๆเลยค่ะทุกคน นู่นนะคะนู่น ไปนู่นเลยนะคะนู่น นู่นนะคะนู่น นู่นนะคะนี่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะทุกคน ไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะคะเรามาไหว้หลวงพ่อทันใจกันค่ะ นะคะสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาได้นะคะสวยงามมากๆค่ะ นะคะทุกคน ไหว้หลวงพ่อทันใจนะคะตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะคะเรามาไหว้หลวงพ่อทันใจกันค่ะ นะคะสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวมาได้นะคะสวยงามมากๆค่ะ ลงจากวิหารหลวงพ่อทันใจแล้วนะคะเราจะไปไหว้พระพุทธรูปทองคำกันนะคะไปกันเลยจ้า ตามนกแก้วไปเลยนะคะทุกคนคาถานะคะคาถาหลวงพระเจ้าทันใจจากวิหารหลวงพ่อทันใจแล้วนะคะเราจะไปไหว้พระพุทธรูปทองคำกันนะคะไปกันเลยจ้า
ใจนะคะ
ตามนกแก้วไปเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะคะนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ เดี๋ยวไปที่ไหว้พระพุทธรูปทองคำกันนะคะ ไปเลยจ้า
อันนี้
ก็จะเป็นทางเข้านะคะทางเข้าหลวงพ่อทองคำกันนะคะเราจะไป ไหว้หลวงพ่อทองคำกันนะคะ ไปค่ะไปเลย อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลนะคะนี่ วัตถุมงคลนะคะที่จะ บูชาได้นะคะที่นี่นะคะนี่ก็เริ่มเข้ามาในวิหารแล้วนะคะนี่ นะคะ นี่นะคะเข้ามาถึงแล้วนะคะ วิ่งงดถ่ายภาพ อันนี้นะคะก็จะไปโบสถ์นะคะ ไปโบสถ์กันค่ะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ถึงโบสถ์จะเล็กนะคะที่นี่แต่ว่าความสวยงามเกิดขึ้นด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะโบสถ์ไม่ใหญ่นะคะแต่สวย นะคะ นี่นะคะคือตัวโบสถ์นะคะ นี่นะคะเขาก็จะสร้างไปอย่างนี้เลยค่ะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ พาเที่ยววัดเลยนะคะตั้งกี่วันนะ นี่ นะคะนี่เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะนี่ โบสถ์นะคะอันนี้ ไม่ใหญ่มากนะคะแต่สวยสดงดงามมากๆ นี่ อันนู้นก็เป็นพระสังกัจจายนะคะ นี่นะคะนี่ นี่นะคะ นี่ นี่นะคะนี่ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะนี่ นี่นะคะอันนี้คือหน้าโบสถ์นะคะทุกคนนี่ นี่หน้าโบสถ์นะคะ นี่ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะนี่ นี่ อันนี้ก็คือโบสถ์นะคะทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้คือตัวโบสถ์นะคะนี่ อันนี้คือตัวโบสถ์นะคะนี่ ตัวโบสถ์นะคะนี่ นี่ ตัวโบสถ์นะคะไปข้างนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่นะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวนกแก้วจะพาเดินดูนะ เที่ยวทั้งวันไม่ทั่วนะคะที่นี่ เป็นประมาณนั้นเลยนะคะ นี่ ที่นี่ก็จะเป็น วิหารคู่อยู่นะคะก็ข้างในก็ประดิษฐานพระสังกัจจายนะคะ นี่ ประดิษฐานพระสังกัจจายอยู่แล้วก็มีพระอีกองค์หนึ่งนะคะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิหารสองพี่น้องนะคะนี่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิหาร สองพี่น้องนะคะสวยสดงดงามค่ะทุกคน นี่ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะคะ นี่ สวยไหมจ้าเพื่อนๆทุกคน สวยงามมากๆเลยนะคะ วัดพิพัฒน์มงคลค่ะ ใครยังไม่เคยไปได้นะคะ เขามีความสวยสดงดงามมากๆเลยนะคะที่นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้นกแก้วด้วยนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า